รถใครที่มีปัญหายางรถยนต์ห้องเครื่องไฟเบอร์พลาสติกแห้งกรอบหม่นหมองแตกลายงาตัวนี้ช่วยได้ครับสวัสดีครับวันนี้ผมขอแนะนำน้ำยาเคลือบเงาจาก Cotara เป็นสเปรย์สำหรับการเคลือบเงายางรถยนต์ห้องเครื่องยนต์ รวมถึงพลาสติกไฟเบอร์ต่างๆให้ดูเงางาม อีกทั้งยางป้องกันสุนัขฉี่ที่ยางรถป้องกันหนูกัดสายไฟในห้องเครื่องด้วยครับมาพร้อมกับหัวฉีดแรงดันสูงนวัตกรรมจากญี่ปุ่นทำให้ไม่เมื่อยมือเวลากดฉีดการฉีดมีสองแบบหัวฉีดแรงดันสูงกับฉีดแบบฝอยละอองครับยางรถยนต์ที่ดูเก่าที่ดูหม่นหมองเราก็ใช้สเปรย์ตัวนี้ฉีดเข้าไปเลยครับยางที่ดูหม่นหมองก็จะกลับคืนชีวิตชีวาดูใหม่ขึ้นมาทันตาเห็นครับกันชนพลาสติกไฟเบอร์แบบนี้ครับตากแดดมานานทำให้ดูแห้งกรอบดูหม่นหมองไม่เหมือนกับแต่ก่อนเพียงแค่ฉีดน้ำยาตัวนี้ลงไปก็จะกลับมาดูใหม่เหมือนเดิม รถยนต์ของเราครับเวลาจอดรถที่ไหนครับส่วนใหญ่ก็ตากแดดกันทั้งวันส่วนที่เป็นพลาสติกไฟเบอร์ที่เป็นสีดำที่อยู่ในรถโดนแดดโดยตรงแลดูเก่าแลดูหมองใช้น้ำยาตัวนี้ฉีดพ่นลงไปเลยแนะนำให้ใช้ผ้าเช็ดอีกรอบนึงครับฝนจะตกรถจะโดนน้ำก็ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าเขาป้องกันน้ำได้การฉีดเคลือบเงาห้องเครื่องยนต์ที่ดูเก่าให้แลดูใหม่ป้องกันหนูกัดสายไฟในห้องเครื่องตัวน้ำยานี้จะไม่เป็นอันตรายต่อพวกสายไฟพลาสติกไฟเบอร์ฟื้นฟูในส่วนที่แห้งกรอบให้กลับมาเหมือนใหม่และติดทนนานครับ ใครสนใจสามารถแตะดูที่ตะกร้าได้ครับผมขอ confirm ตัวนี้ใช้ดีจริง